ดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับคุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้านิ่มจะ
ป้านิ่มนะคะ ทานกาแฟแม่มดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ทานมากี่กล่องแล้วคะเนี่ย
โอ้10ละมั้ง
เป็น10กล่องนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ปวดเข่านอนไม่หลับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีก
ตาเป็นต้อกระจกแต่หมอจะให้ไปลอกไม่ได้ลอกแล้วตอนนี้
เหรอคะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ก่อนมันเป็นมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
แต่นี่ดีแล้ว
ค่ะ
แว่นก็ไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้โห อยากให้ป้าเชิญชวนนะคะ ส่งต่อบุญนะคะ กินกาแฟแล้วดียังไง
เรากินกาแฟแล้วดียังไง
ค่ะ
แต่ก่อนกินแบบซอง5 บาท10 บาทนะกินไปทั่ว
ค่ะ
เนี่ยนี่ลูกสาวเขาซื้อมาให้
ค่ะ แล้วก็ป้าก็เลยว่ากินแล้วดีก็คือเชิญชวนเนาะ ค่ะ วันละเท่าไหร่คะ
วันละ3 ซอง
วันละ 3 ซองนะคะ
เจ้า
โอเค